بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับ มีหัวข้อว่ามามาอะนัตตะมัสซุกิบิลกิตาบิวัลกิยามิบิฮักกิฮินะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนที่แล้วนะครับว่าหน้าที่ที่สำคัญสำหรับผู้ศรัทธาที่มีต่ออัลกุรอาน นั่นก็คือการที่เขาจะต้องยึดมั่นนะครับยึดมั่นอยู่กับอัลกุรอานและรักษาสิทธิที่พึงมีต่ออัลกุรอาน เชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านจึงได้ถามคำถามในข้อที่แปดสิบสองบอกว่า ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้น การยึดมั่นในอัลกุรอานและการรักษาสิทธิที่พึงมีต่ออัลกุรอานนั้นหมายถึงอะไรนะครับมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะครับเชคท่านจึงได้ตอบบอกว่าฮิฟซุฮูวะติลาวะตุฮุวัลกิยามุบิฮิอานะอัลไลลิวันนะฮาริวัตตะดับบุรุอายาติฮินะครับความหมายก็คือการที่เราจะต้องจดจำหรือท่องจำอัลกุรอานนะครับท่องจำนะครับให้หัวใจของเราในจำอัลกุรอานและก็อ่านอัลกุรอานและก็ละหมาดเวลาที่เรายืนละหมาดให้เราใช้อัลกุรอานในการอ่านอัลกิยามุบิฮิหมายถึงอ่านกุรอานในละหมาดและยังหมายถึงการปฏิบัติตามอัลกุรอานนะครับฉะนั้นเวลาที่เราละหมาดเนี่ยเราก็นำอัลกุรอานที่เราท่องจำเนี่ยมาอ่านในละหมาดทั้งเวลากลางคืนและเวลากลางวันนะครับและความหมายอีกประการก็คือการที่เราอ่านอัลกุรอานและเราจะต้องรู้ความหมายนะครับและเราก็ใคร่ครวญความหมายสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานดังนั้นนี่แหละคือความหมายของคำว่าการยึดมั่นต่ออัลกุรอานดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่า อัลลซีนะอาตัยนะฮุมุลกิตาบะยัตลูนะฮูฮักกะติลาวะติอัลลอฮฺบอกบรรดาผู้ที่เราได้ประทานอัลกุรอานอัลกิตาบหมายถึงอัลกุรอาน บรรดาผู้ที่เราได้ประทานอัลกุรอานให้แก่พวกเขาเนี่ยพวกเขายัตลูนะฮูพวกเขาอ่านอัลกุรอานฮักกะติลาวะติอย่างถูกต้องอย่างสมบูรณ์แปลว่าอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น นะครับฉะนั้นคำว่าติลาวะใน คำคำนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงการอ่านด้วยกับลิ้นหรือปากเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงการ รู้ความหมายการใคร่ครวญนะครับหมายถึงการปฏิบัติตามอัลกุรอานเพราะการปฏิบัติก็ถูกเรียกว่าอ่านเหมือนกันฉะนั้นเวลาที่คนคนหนึ่งปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานคนคนนั้นก็ประหนึ่งเหมือนกับการที่เขาอ่านอัลกุรอานอยู่ใช่ไหมครับเพราะการปฏิบัตินั้นเป็นการกระทำในสิ่งที่เขาได้อ่านมาจากอัลกุรอานใช่ไหมครับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ดังนั้นสิทธิที่เราพึงจะต้องมีต่ออัลกุรอานนะครับหรือการยึดมั่นต่ออัลกุรอานนั้นจึงหมายถึงการอ่านและการจดจำนะครับและการปฏิบัติตามและการใคร่ครวญสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานอัลลอฮฺจึงมาอูลาอิกะยุมินูนบิฮิผู้ใดที่ทำเช่นนี้ได้ คือคนที่อ่านอัลกุรอานคนที่ใคร่ครวญความหมายของอัลกุรอานคือคนที่ปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานและจดจำอัลกุรอานเนี่ยชนเหล่านั้นพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลกุรอานนั่นเอง และเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านก็อธิบายต่อบอกว่าและการยึดมั่นต่ออัลกุรอานและการรักษาสิทธิที่เราพึงจะต้องปฏิบัติต่ออัลกุรอานนั้นยังมีความหมายครอบคลุมไปถึงอะไรพี่น้องวะอิวะอิฮลาลุฮะลาลิฮิวะตะฮรีมุฮารอมิฮิยังหมายถึงการที่เราจะต้องบอกว่าสิ่งใดฮาลาลเมื่ออัลกุรอานบอกว่าสิ่งนี้ฮาลาลเราก็จะต้องบอกว่าสิ่งนี้ฮาลาลเมื่ออัลกุรอานบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อนุมัติกระทำได้เชื่อได้กินได้เราก็จะต้องพูดว่าสิ่งนี้กระทำได้เชื่อได้กินได้และสิ่งใดที่อัลกุรอานบอกว่าฮารอมทำไม่ได้เชื่อไม่ได้กินไม่ได้ยุ่งไม่ได้ อย่าไปเข้าใกล้เราก็จะต้องบอกว่าอัลกุรอานแจ้งไว้แล้วบอกไว้แล้วว่าทำไม่ได้สิ่งนี้เป็นเรื่องต้องห้ามนั่นก็ทำไม่ได้เหมือนที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้วัลอินกิยาดูลิอาวามิริฮิและสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานได้สั่งใช้เอาไว้ในอัลกุรอานคำสั่งใดก็ตามจะเป็นคำสั่งใช้ให้ปฏิบัติหรือคำสั่งห้ามมิให้กระทำเราก็จะปฏิบัติตาม วันอินซิจารุบิซาวาจิริฮิและสิ่งใดที่อัลกุรอานได้สั่งให้เราละทิ้งเราก็จะไม่กระทำตาจะไม่กระทำในสิ่งที่อัลกุรอานห้าม ใช่ไหมครับเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าในอัลกุรอานว่าอย่าทำนะห้ามทำนะห้ามเชื่อแบบนั้นนะห้ามกินนั่นห้ามกินนี่นะเราก็จะเชื่อโดยที่เราไม่ไปกระทำไม่ไปละเมิดข้อห้ามนั้นๆวัลอิอติบารุบิอัมซาลิฮิและการยึดมั่นในอัลกุรอานยังหมายถึง ตัวอย่างใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยกตัวอย่างให้เป็นอุทาหรณ์เราก็จะต้องพิจารณาวิเคราะห์ตึกตองเรื่องนั้นและ นำเรื่องนั้นมาเป็นบทเรียนมาเป็นข้อคิดแปลว่าปฏิบัติตามและออกห่างและจะต้องกระทำเหมือนในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนพวกเราในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงยกตัวอย่างเอาไว้ วัลอิตติอาดุบิกอซอซิฮินะครับและเรื่องราวใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบอกเล่าในอัลกุรอานจะเรื่องราวของบรรดานบีซึ่งเป็นเรื่องราวที่ประเสริฐที่สุดใช่ไหมครับเรื่องราวของบรรดากลุ่มชนของบรรดานบีและเรื่องราวของบรรดาคนซอและเรื่องราวต่างๆที่ถูกเล่าไว้ในอัลกุรอานเราจะต้องนำสิ่งนั้นมาเป็นข้อเตือนใจของเราแปลว่าเราอย่าได้กระทำเหมือนกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบอกเล่าว่านั่นคือสาเหตุที่ทำให้คนนั้นถูกลงโทษ แต่สิ่งใดที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเล่าให้พวกเราฟังว่าเนี่ยในอัลกุรอานถึงถึงความดีงามของคนในยุคสมัยก่อนเรื่องราวที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเล่าเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเราเราก็จะต้องนำสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียนข้อเตือนใจในการนำมาคิดในการนำมาใช้ในชีวิตของเรานั่นเอง วัลอามัลุบิมุฮกะมิฮิวัตตัสลีมุบิมุตะชาบิฮิและอายะห์อัลกุรอานใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกความหมายเอาไว้อย่างชัดเจนมีความหมายอย่างชัดเจน เราก็จะต้องปฏิบัติตาม และอายะห์ใดก็ตามที่มีความหมายหลายความหมายซึ่งจะไม่มีผู้ใดที่จะรู้ถึงความหมายหรือจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของอายะห์นั้นได้ที่เรียกว่าอายะห์มุตชาบิฮัตนอกจากอัลลอฮ์และบรรดาผู้รู้ที่มีความรู้อย่างถ่องแท้เราก็จะต้องยอมรับและปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกถึง ความหมายที่แท้จริงของอายะห์นั้นในสิ่งที่บรรดาอุลามะได้อธิบายและบอกให้รู้ว่าอายะห์นี้จริงๆแล้วมีความหมายว่าอย่างไรถึงแม้ว่าอาจจะมีความหมายในในในลักษณะอื่นใช่ไหมครับอายะห์นี้อาจจะมีความหมายหลายความหมายแต่ความหมายที่แท้จริงเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้และบรรดาผู้รู้ที่มีความรู้อย่างถ่องแท้จะมีความรู้และเข้าใจว่าอายะห์นี้จริงๆแล้วหมายถึงอะไรเราก็จะต้องยอมรับใช่ไหมครับวัลวุกูฟอินดะฮุดูดิฮิและสิ่งใดก็ตาม เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮ์ขอบเขตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไม่ละเมิด ใช่ไหมครับเราจะต้องหยุดอยู่ที่ขอบเขตที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางเอาไว้ได้กำหนดเอาไว้เราจะไม่ละเมิดเกินขอบเขตของอัลลอฮ์ วัซซับบุอันฮุลิตะฮรีฟิลอาลีนวันติฮาลิลมุบติลีนและเมื่อใดก็ตามที่ มีคนที่ ละเมิด ใช่ไหมครับละเมิดบิดเบือนใช่ไหมครับความหมายของอัลกุรอานบิดเบือนความหมายที่แท้จริงและความหมายที่ถูกต้องของอัลกุรอานโดยการยกหลักฐาน นะครับจากอัลกุรอานแต่เป็นการยกและเป็นการพาดพิง ไปสู่สิ่งที่ผิดยกอัลกุรอานและตีความไปสู่ความหมายที่ผิดบิดเบือนไปจากความถูกต้องเมื่อไรก็ตามที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นอัซซับบุอัซซับบุแปลว่าอะไรแปลว่าการที่เรายึดมั่นต่ออัลกุรอานเราจะต้องปกป้องอัลกุรอาน ปกป้องความหมายที่แท้จริงความหมายที่ถูกต้อง เมื่อมีคนยกอัลกุรอานมาใช่ไหมครับแล้วก็เป็นการยกและเป็นการอธิบายในสิ่งที่ผิดเป็นการตีความในแง่มุมที่ผิดเป็นการนำพาคนไปสู่การกระทำในสิ่งที่ผิดเราก็จะต้องปกป้องอัลกุรอานใช่ไหมครับวันนะซีฮะตุละฮูบิกุลลิมะอานีฮิมะอานีฮะและเราก็จะต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลกุรอานความหมายใดก็ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานเราจะต้องเชื่อมั่นโดยสนิทใจเชื่อมั่นอย่างแท้จริงยึดมั่นสิ่งที่พระองค์ได้บอกเอาไว้นะครับและใครก็ตามที่เชื่อมั่นตามสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานนั่นคือคนที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลกุรอานไม่ใช่เป็นคนที่สงสัยเคลือบแคลงไม่เชื่อหรือเอาสติปัญญาของเราหรือเอาแนวคิดหรือเอาสิ่งที่ผู้คนเขาทดลองใช่ไหมครับหรือเป็นเพียงนะซอรียาตนะครับหรือเป็นเพียงสิ่งที่ผู้คนเขาเขาคิดขึ้นมาเฉยๆเองใช่ไหมครับแล้วเราก็มาเอามาตัดสินกับสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานนะครับ วัดดะอวะตุอิลาซาลิกะอะลาบะซีเราะตินและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะต้องเรียกร้องผู้คนเชิญชวนผู้คนชักจูงผู้คนแนะนำผู้คนสอนผู้คนไปสู่อะไรไปสู่สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานให้คนทำปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานและเชคก็บอกว่าอะลาบะซีเราะตินโดยการที่เขาจะต้องสอนโดยการที่เขามีความรู้มีความเข้าใจในศาสนาในอัลกุรอานและมีฮิกมะห์ในการสอนในการเตือนผู้คนดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายนี่แหละคือความหมายที่แท้จริงของอะไรของการยึดมั่นในอัลกุรอานยึดมั่นกับอัลกุรอานใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราปฏิบัติเช่นนี้ได้เราคือคนที่มีอีมานต่ออัลกุรอานและคนที่มีอีมานต่ออัลกุรอานนั่นคือคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีงามให้แก่พวกเรานะครับประทานความรู้ความเข้าใจให้แก่พวกเราประทานความรู้ในสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานให้แก่พวกเราเพื่อที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้อัลกุรอานนั้นนำพาพวกเราไปสู่ความโปรดปรานของพระองค์และการตอบแทนของพระองค์และสวรรค์ของพระองค์ในโลกอาคิเราะห์นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์